สวัสดีครับอยู่กับโจทย์สอบเข้าม.1 นะครับวันนี้ครูเบมจะมาสอนนะครับโจทย์ข้อนี้มาดูกันเลยว่าจะทำกันยังไงดีฮะเพื่อหาค่า a ครับเขาบอกว่ากำหนดครับ1บวกกับ1ส่วน1บวกกับ1ส่วน2บวก a ส่วน5อุ๊ยอันนี้ครูเบมจะชอบเรียกมันว่าเศษส่วนขั้นบันไดโอเคไหมครับเราต้องการรู้ครับว่าค่า a ตรงนี้ครับคือเลขใดในบรรดา4ช้อยนี้โจทย์กำหนดมาให้แล้วก่อนอื่นครับเราจะต้องรู้เทคนิคของการทำเศษส่วนซ้อนนะครับเราเจอแบบนี้ก่อนอื่นนี่คำใบ้เขาบอกว่าก้อนนี้ทั้งก้อนครับ ก้อนนี้ทั้งก้อนฮะจะเท่ากับก้อนนี้โอเคไหมดังนั้นวิธีการของครูเปรมก็คือครูเปรมจะทำการปรับก้อนนี้ครับให้กลายเป็นก้อนนี้ โดยการทำเป็นขั้นบันไดไปทีละ step ของครูเปรมก็จะมีเทคนิคก็คือ1เปลี่ยนเป็นจำนวนคละแล้วก็ค่อยตบลงด้านล่างมาดูกันเลยว่าคืออะไรอันดับแรกครับ29ส่วน17ครูเปรมเขียนมาก่อน29ส่วน17อันนี้เป็นเศษเกินใช่ไหมครับสามารถทำเป็นจำนวนคละได้17หาร29ได้1ครั้งครับ เศษ12แล้วก็ส่วน17อันนี้คือ step ที่1จากนั้นครับเราสามารถแยกตรงนี้ได้ครับกลายเป็น1บวกกับ12ครับ ส่วนด้วย17ครับ ทันไหมฮะจากนั้นครูเบมบอกอย่างนี้ฮะตรงนี้ครับเราแอบลองดูเศษส่วนซ้อนในบางกรณีเช่นเราบอกว่าถ้าเรามี1แล้วก็ส่วนด้วย17ส่วน15ตรงนี้ครับเศษส่วนซ้อนสูตรในการคำนวณที่ครูเบมเคยให้ท่องก็คือใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลดังนั้นก็จะกลายเป็น15ขึ้นไปคูณ1ได้15 17ขึ้นไปคูณ1ได้17ดังนั้นถ้าครูเบมอยากจะเปลี่ยนตัวนี้ให้กลายเป็นเศษส่วนซ้อนเป็น1ส่วนตามที่โจทย์ต้องการครูเบมแค่ต้องปรับตัวนี้ตบลงด้านล่างแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องสลับเศษสลับส่วนโอเคไหมครับหรือกลับเศษกับส่วนดังนั้นครูเบมจะทำการตบตัวนี้ครับตัวนี้เหมือนเดิม1บวกเขียนมาเหมือนเดิมโอเคไหมฮะตรงนี้กลายเป็น1แล้วก็ส่วนแล้วครับ จาก12ส่วน17เปลี่ยนเป็น17ส่วน12สังเกตอะไรไหมเฮ้ยเริ่มมีละขั้นตอนแรกเห็นไหมฮะขั้นบันไดแรกโผล่มาแล้ว ขั้นบันไดถัดไปครับ เมื่อกี้ครูเบมบอกว่าเทคนิคคือเปลี่ยนไปจำนวนคละแล้วก็ตบใช่ไหมฮะ แล้วก็เปลี่ยนไปจำนวนคละอีกหนึ่งทีครับดังนั้นจะกลายเป็น1บวกกับ1แล้วก็ส่วนครับ12สามารถหาร17ได้1ครั้งครับเป็นเศษ5ครับแล้วก็ส่วน12ขั้นบันได1 2 3 4ขั้น1 2 3ยังแค่3ขั้นไม่ได้ต้องตบตรงนี้อีก1ทีครับลอกทุกอย่างมาเหมือนเดิม1บวก1ส่วนด้วย1บวก จาก5ส่วน12ถูกตบลงกลายเป็น1ส่วนด้วย12ส่วน5ครับ ตรงนี้โอเคไหมฮะทันนะฮะ จากนั้นก็เปลี่ยนอีก1ครั้งครับ5หาร12ฮะ1บวกกับ1ส่วน1บวกกับ1ส่วนแล้วก็5หาร12ได้2ครั้งครับเศษ2ส่วน5สังเกตเห็นอะไรไหม เป๊ะเลย1บวก1ส่วนด้วย1บวก1ส่วนด้วย2บวก แล้วก็ a ชัดเจนครับแล้วก็เลขอะไรฮะเลข5ดังนั้นชัดเจนอยู่แล้วว่า a ต้องตอบอะไรครับ a ต้องตอบ2ครับจบแล้วฮะเทคนิคก็คือเปลี่ยนเป็นจำนวนคะแล้วก็ตบลงด้านล่างโอเคไหมฮะให้เป็น1ส่วนโอเคนะส่วนวันนี้กูเอ็มเฉลยข้อนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมสอบเข้าม.1 วิชาคณิตศาสตร์ครับไว้เจอกันใหม่นะครับเด็กๆบ๊ายบาย